ไม่น่าจะ เฮ้ย อะไรดังวะทุกคน มีเสียงดังอีกแล้วครับ ดังบริเวณจุดเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย ร่วงลงมาครับทุกคน เฮ้ย ไอ้ลุง มันมีกิ่งไม้ร่วงตลอดเลยครับ เดี๋ยวนะ มันจะพังทับคอผมครับ เฮ้ย เอาอีกแล้วทุกคน ตั้งแต่ที่ผมพูดท้าทายไปเนี่ย แกก็เล่นผมไม่หยุดเลยนะ เสียงเนี่ยดังตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แจ็คนะครับ จากช่องเล่นกับผีนะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับมาที่โลผีตาชัยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณตาชัยเนี่ย ยังวนเวียนอยู่ที่นี่หรือเปล่านะทุกคน ผมได้ยินเสียงหมาเห่านะ ดังมาจากข้างในหมู่บ้านนะครับทุกคน โอ๊ย มดอะไรไม่รู้กัดขาเลยครับผม โอเคทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปสำรวจข้างในดูเลยครับ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กระต๊อบร้างของผีตาชัยแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านู่นนะ วันนี้ก็เป็นคืนวันพระใหญ่ด้วยนะทุกคน ดูพระอาทิตย์นะ เต็มดวงนะครับ โอ้ย พระอาทิตย์อยู่เลย เรียกผิดครับทุกคน พระจันทร์นะ จันทร์เนี่ยเหมือนจะเต็มดวงนะ อากาศเนี่ยเย็นมากเลยนะครับที่นี่ เย็นแล้วก็วังเวงมากๆเลยนะ ย่ามใบเดิมเนี่ยยังอยู่นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่แกเสียชีวิตนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเนี่ย ยังไม่รู้นะครับว่าตรงไหนที่เขามาเจอศพลุงตาชัยนะ ผมไม่ได้มากับเจอกับตาตัวเองนะครับ แต่คนที่มาเจอเนี่ยบอกผมว่าแกเนี่ยนอนเสียชีวิตตรงนี้นะครับ สาเหตุที่เสียชีวิตนะครับ แกเนี่ยมาเลี้ยงวัวนะครับ แล้วหน้ามืดเนี่ยครับ หน้ามืดแล้วล้มเสียชีวิตตรงนี้นะ แต่กระต๊อบหลังนั้นเนี่ย แกทำไว้นั่งพักนะครับ นั่งพักช่วงเวลาตอนเที่ยงนะ เป็นกระต๊อบที่หลบแดดนะทุกคน บรรยากาศที่นี่เนี่ยได้มากเลยนะวังเวงมากๆเลยนะครับ วันนี้ใจผมวิววิวยังไงไม่รู้นะทุกคน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะตั้งกล้องไว้ดีกว่า ตั้งกล้องแล้วนั่ง ข้างบนกระต๊อบนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้วนะ ไม่รู้จะเห็น หรือเปล่า ทุกคน ก็ถ้าดวงวิญญาณลุงเนี่ยยังอยู่ที่นี่นะครับ ก็ออกมาให้ผมเนี่ย ได้เห็นไปพร้อมทุกคนเลยนะ หรือว่ามาทำอะไรก็ได้นะครับ ให้ผมเนี่ยสัมผัสได้นะว่า ดวงวิญญาณของลุงตาชัยเนี่ยยังอยู่ที่นี่นะครับ เงียบสงบนะทุกคน เงียบสงบมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่า ดวงวิญญาณของลุงตาชัยเนี่ย ไม่อยากจะเล่นกับผมนะหรือว่า ไม่ทักทายผมเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย ยังเฮ้ย ทุกคนเริ่มมีเสียงแล้ว ทุกคนเสียงดังมาจากทางนู้นครับ เริ่มมีเสียงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องตั้งสตินะครับ อย่าวูบวาม อย่าวูบวามนะทุกคน เสียงตุ๊กแกร้องทักนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะทักอะไรนะครับ นี่เมื่อกี้เสียงดังมาจากทางนี้นะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่เสียงกิ่งไม้นะ น่าจะเป็นแค่เสียงกิ่งไม้แห้งก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ดวงวิญญาณของตาชัยก็ได้นะ ถ้าดวงวิญญาณลุงยังอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เฮ้ย อะไรดังข้างหลังครับทุกคน เฮ้ย มันมีเสียงดังมาจากข้างหลัง ฮัลโหลครับลุง ถ้าเป็นดวงวิญญาณของลุงจริงเนี่ย ก็ออกมาให้ผมได้พบได้เจอนะ หรือว่าให้ผมเนี่ยได้สัมผัสหน่อยนะครับ ว่าเป็นดวงวิญญาณของลุงนะ เงียบสงบแล้วทุกคน สงสัยแกไม่อยากจะเล่นกับผมครับ เงียบเหงาจริงๆทุกคน ผมคิดว่าแกไม่น่าจะ เฮ้ย อะไรดังวะทุกคน มีเสียงดังอีกแล้วครับ ดังบริเวณจุดเดิมแล้วครับ นะทุกคน ดังตรงนี้อีกแล้วครับเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน นะ ตรงนี้ก็ดัง ตรงนู้นก็ดังนะ ดังไปทั่วเลยนะครับ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วทุกคน ผมว่าไม่ได้มีแค่ดวงวิญญาณของลุงตาชัยแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีเสียงดังมาจากทางนู้นด้วยนะ อาจจะเป็นคนก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะครับ กลัวอย่างเดียวครับ กลัวจะเป็นคนครับ จะเอาปืนยิงใส่ผมนะ ใช่ อันตรายมากๆ นะครับ แต่เรามาเสียงดังแบบนี้เนี่ย คนก็น่าจะรู้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับไปที่กระต๊อบของลุงตาชัยนะ ที่มานั่งพักตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยตั้งกล้องนะทุกคน จะตั้งกล้องไว้แล้ว นั่งเงียบๆ อีกสักรอบนะครับ ว่าจะได้สับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาได้ไงครับทุกคน กิ่งไม้แห้งครับทุกคน กิ่งไม้แห้งนั่นเนี่ย ตรงนั้นก็มีกิ่งหนึ่งนะครับ ท่านทุกคนเห็นไหม ดีนะครับ ไม่ร่วงใส่คอผม อะ ดีผมเดินมาเนี่ยยังไม่ถึงนะ ถ้าผมเดินมาถึงก่อนเนี่ย ใส่หัวผมแน่ หรือว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณของลุงตาชัยครับ ที่มาทำให้กิ่งไม้เนี่ยร่วง ฮัลโหลลุง ถ้าลุงจะมา เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ทุกคน ท่อนใหญ่เลยครับท่อนนี้ ถ้าทับหัวนี่หัวแตกเลยนะ ผมออกห่างๆ ต้นไม้ก่อนดีกว่านะ ไม่ปลอดภัยกับผมนะ เดี๋ยว ออกห่างๆ ก่อนทุกคน ลุงจะเล่นกับผมอย่างนี้ใช่ไหมครับลุง ลุงแกเนี่ยทำให้กิ่งไม้มันร่วงใส่ผมแล้วทุกคน กิ่งไม้แห้งที่อยู่บนต้นนั่นเนี่ยยังมีกิ่งหนึ่งนะ ถ้าผมเดินไปอีกรอบเนี่ย ผมกลัวอย่างเดียว ไอ้กิ่งนั้นน่ะจะทับคอผมนะ ถ้าเป็นดวงวิญญาณ เฮ้ย ยังพูดไม่จบเลยทุกคน ฮะ ลุงจะเอาอย่างนี้กับผมใช่ไหม ถ้าลุงแน่จริงเนี่ย ลุงลองทำอีกสักรอบได้ไหม อ่ะ ผมจะดูสิ มาทับคอผมเลยนะ ผมจะดูสิว่าลุงแกเนี่ยจะแน่แค่ไหน ผมจะตั้งกล้องไว้นะทุกคน แล้วนั่งบนกระต๊อบนะครับ ใคร ใครครับ มันมีเสียงดังครับทุกคน มันมีเสียงดังนะ พูดท้าทายปุ๊บเนี่ยแกก็ เหมือน แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ ได้รับชมเลยนะครับ เสียงดังปุ้งปังปุ้งปังตลอดเลยนะทุกคน กิ่งมงกิ่งไม้หักนะครับ อ่ะลุง เดี๋ยวผมจะนั่งรอลุงบนกระต๊อบแล้วกัน ถ้ามีอะไรเนี่ย มาคุยกับผมได้เลยนะ หรือว่าต้องการอะไรเนี่ยมาบอกผมได้เลย ใจหนึ่งผมก็กลัวนะครับ ใจหนึ่งผมก็อยากช่วยลุงนะ ใช่นะลุง หรือว่าผมมาแบบนี้เนี่ยอาจจะมารบกวนลุงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมนั่งรอบนกระต๊อบดีกว่า ฮะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเฮ้ย ฮัลโหลลุง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับทุกคน ลุงแกเล่นผมแล้ว ฮะลุง ลุงจะไม่คุยกับผมดีๆใช่ไหม ลุงแกเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับผมเลยนะทุกคน ตอนที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ ตอนผมเด็กๆเนี่ย ผมไม่มีตังค์ซื้อขนมเนี่ยแกก็ ซื้อขนมให้ผมกินนะ ผมเนี่ยยังจำได้นะครับ ตอนประมาณน่าจะ7 ขวบนะครับ ประมาณ 7-8 ขวบนะประมาณป.1 ผมจำได้อยู่แกซื้อขนมให้ผมกินนะ มันมีกิ่งไม้ร่วงลงมาครับทุกคน เฮ้ยไอ้ลุง เดี๋ยว ไม่ปลอดภัยกับตัวผมแล้วออกห่างต้นไม้ต้นนี้ก่อน เดี๋ยว มันมีกิ่งไม้ร่วงตลอดเลยครับ เดี๋ยวนะ มันจะพังทับคอผมครับ เฮ้ย เอาอีกแล้วทุกคน ตั้งแต่ที่ผมพูดท้าทายไปเนี่ย แกก็เล่นผมไม่หยุดเลยนะ เสียงเนี่ยดังตลอดเลยนะครับ มันมีเสียงกิ่งไม้อีกแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวๆ มันดังมาจากตรงนั้นอีกแล้ว นั่นตรงนั้นนะ ทุกคน ก็ในค่ำคืนนี้ผมก็จะสำรวจเพียงเท่านี้นะ ผมเนี่ยก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ โชคดีทุกคนครับผม